บ่อใดไวแต่ว่บบ่มีตัวตนเนาะมีแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปยึดมันถือมันกับตัวตนที่เฮาเป็นที่เฮา,ามีบ่ได้ไปถือมันว่านี่คือกายเฮานี่ของเฮาหูลักษณะอาการของของกายเบ้าง่ายๆว่าหู้ถาดสีขันหาหูหูผูน้าแล้วเขาเจ้าจะเห็นเห็นกายเห็นจิตนี่เปลี่ยนแต่เพียงหูก,กับน้มในเมื่อเห็นในลักษณะนี้มันก็ความยึดมั่นถือมัน่นว่าเปลี่ยนเฮาตัวตนของเฮา จากจางลงก็จะเห็นแต่สิ่งเป็นธรรมชาติขันเห็นในลักษณะนี้แล้วกายบริหารกายมันก็เป็นไปโดยด้วยธรรมชาติของมันถ้าเข้าใจเออนี่มันบเรณนตัวตนของมันก็ผ่อนคลายความทุกข์ลงเข้ามาวางเปล่าจากความหมายจากทุกจากตัวตนนี่เขาจะหูเฉพาะตนของเขาที่เราปฏิบัติได้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันบเมณตัวตนของเปลี่นแต่เพียงธรรมชาติทั้งหมดอันนี้คือว่าตามประสาธรรมทฤษฎีฟังางแต่ว่าตัวตัวปฏิบัติในเวลาไม่เกิดขึ้นลถ้าปฏิบัติธรรม โบลงเลิกโบมีธรรมในในใจเนละมันมันจะเป็นแต่เพียงหูงแบบทฤษฎีแล้วก็เวลาเกิดขึ้นก็นจะโบสมารถบริหารได้แต่ถ้าว่าเขาปฏิบ,บัติธรรมใหมมันเกาถึงธรรมได้เนละคำว่าบบมีตัวตนนี่มันก็นสามารถบริหารกายเขาได้บริหารจิตเขาได้เหตุให้เขาเลยปล่อยวางได้